เนี่ยครับไถเสร็จหมดแล้ว ลุงทำรถจมครับวันนี้ลุงมาขับรถไถ ไม่สุดไม่ใช่ลุง โน่นครับ กองช่วยเหลือกำลังมาช่วย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลุงกันนะครับวันนี้ ลุงนี่สุดจริงๆ
ต้องตักดอกวิ่งเฉยๆมันก็เป็นร่องเลยนะ
เอาขนาดนี้ถ้าไม่เหงื่อแตก
วิ่งไปเฉยๆ
ไอเรื่องของเรื่องนั้น
ดูครับ
ลืมไป กลัวไอ้ กลัวโคมต่อจะได้ยกคันเร่ง
เป็นเป็นไงครับลุง
ผม
ลุงลุงเป็นไงทำไมมาทำอะไรอีท่านี่ครับ
ระวังต่อครับ
อ๋อระวังต่อ
ยกยกคันเร่งได้เรื่องเลย
อ๋อ
ลองไประวังมันก็
ครับ
อากาศเย็นขนาดนี้เหงื่อแตกพลั่กเลยนะ
นะครับกองช่วยเหลือมาแล้ว ดูขอดูหน้าลุงชัดๆหน่อยครับ เรื่องเหี้ยๆนี้ไว้ใจลุงได้เลยครับเนี่ย
โอ้ยนี่มันก็มีวิธีพลาดกันบ้างเหรอพี่
มันมันเซ็ตแล้วไม่ใช่นี่นี่
ไปจมดาวไปจมดาวมาเลย
ดูครับคันนู้นก็กลัวครับ มันมันจะเซ็ตกลับบ้านแล้วไม่ใช่นี่นี่
อย่าไล่แกให้ดึงล่องน้ำให้ได้ก็เลยต้อง
อ๋อเขาให้ดึงร่องน้ำ
พอดี ก็
ก็เลยดึงมาได้สภาพแบบนี้
แต่ที่มันจมไปนั่นตอนดูต่อมีต่ออยู่ตรงนี้
อ๋อ ทำไมไม่ลงเดินมาดูก่อนทางไง
ก็ยกคันเร่งเฉย ว่าโดนต่ออีกไง
ปีนี้นาไทยยากครับ น้ำตลอดเลยครับ ใครโทรหาพี่เอลไง
สู้หรอก
พี่โทรไปเมื่อกี้นี่แกกำลังมาพอดีเลยแบบแกบอกว่ากำลังไปว่าเห็นหลังคาชีโดยเลยว่ะ เตรียมเชือกเตรียมมีดเตรียมจอบมาวินแล้วเนอะ
เรือมีโซ่
ยินทำไม ฮะ
ผลงานลุงครับ
นี่ดอก
ทุกที่เขาต้องติดกันทุกคันดิ
ลุงนี่มันเหี้ยจริงๆ มันจีเซ็ตแล้วนะเรื่องของเรื่องน่ะ
เสร็จแล้วเด็ดเข้ากลับบ้านเลย
ก็จะขับกลับบ้านเลยเนี่ย
เอ้ามันต้องมีผิดพลาดอะไรบ้างอะพี่มันต้องแตกเนี่ย เราเบี้ยออกมาอยู่แต่บนโคก
เอาใครเขาเอาเบียร์เหล่าลงมากินข้างล่างกัน มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมลุง สภาพรถครับวันนี้ กลับไปล้างรถไหมลุงเนี่ย
ครับ ไอ้นี่มันอันนั้น
นู่นมาแล้วฝั่งนู้น เขาถามมาแรง มาแล้วกองช่วยเหลือ
ตายตอนจบไง รถที่ไปจมสิ่งนู่นเด้
คันนู้นมาช่วย พระเอกตายตอนจบพี่เอพระเอกตายตอนจบ จิกลับบ้านแล้วแท้ๆ นี่แหละครับชีวิตชาวนา มีอะไรก็ช่วยกันครับ นาใกล้ๆกันเขาจมผมก็ไปลากเขา ผมจมเขาก็มาลากครับสลับกันอยู่อย่างนี้แหละ ชีวิตมีอะไรต้องต้องช่วยเหลือกันไป
ไอ้ไอ้งูไอ้เลยมึงดูดิ
ตาย งูตายเลย
โอ้ แม่ขาแรงจมตอนจบเลย
<laughs> พระเอก
ไม่ต้องเวียนนอกไส้
พระเอกตายตอนจบ ไหนงูตายเลยนี่นะ
มัน มันมันไถน้ำกับเพื่อนงูตายเลย ไอ้เด็ดเว้ย
<laughs>
อยากคุยอยากคุยได้เนี่ยนี่นะ
อ๋อเลยเรียกมาคุย
มามาดูตอนลากเลยท้ายตอนตอนนี้มึงดูเนี่ยตอนลากมึงดูเนี่ย
<laughs> นี่
ขึ้นไหมน่ะนี่
นี่ครับเดี๋ยว
งูไหนนะ
พามาดูไม่รู้
ไม่ไม่เหมาคางเลย ทางนี้ดีกว่าห้องเลยเด่น
มันสูงกว่าอีสันดิ
ว่าจะมาสู้ซ้ำไม่รู้
เกาะหัวเลยได้ไหมนะ
แต่ถ้ามันยาวอื่นอ่ะบอกหูเลย
นั่นแหละ
ว่าไงนะ
อืม
เอ้า ยายมากก็ไม่ต้องเอาไอ้เนี่ยนี่ออกเลย
อืม
ไม่ปกติต้องเกาะหัวไอเด็ดอะขึ้น
เฮ้ยไม่ต้องแก้ ไม่ต้องแก้
โอ้ยเออ เรียบร้อยไกลหลังคามันอยู่ดีๆเราอย่าไปเชี่ยวชนมัน ฝนก็จะมา
ยืนไรเด็ดนี่จุกตาย มันวิ่งมาบรรลาดยางมันปู
นี่จะไล่แกบอกให้พี่นั่นให้เลยครับมาเอามาตัวอยู่ตรงไหนวะ เลยเลย ว่าเนี่ย
มันคิดว่าลาดยางนะเดี๋ยวปีหน้าลองเทคอนกรีตให้มันวิ่งเลย
เฮ้ยจะเขาตายแล้ว
นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ
แล้ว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 
<laughs> โอ้ ยันมา
อะไรแกมามาสั่งสองสามทีนะ
ยันยันมาลากคูโบต้า
แกบอกมาถึงลงน้ำให้ได้เด้อวะ
แต่ก็ยัง
ไม่ต้องเวียนหรอกค่าย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันไม่เคยมองกันอ่ะ
เฮ้ยมันปีนเลยวัด
ตอนนี้ลุงก็เสร็จงานแล้วครับลุงก็เพิ่มพลัง
กระจายเส้น
กระจายเส้น
เดินหน้าเดี๋ยวมาตัวเปล่าหรอก
เอาจะให้เอาอะไรมาดา ให้เอาคันดำมาเนี่ย
ไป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 เฮ้ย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 
ใส่คือลงได้เนี่ยตอนเสร็จงานหนู
ไปกินโก้กู
เอาคนนี้แน่ ก็ดูสั่นแล้วว่าแล้ว
แกไปไถตรงไหนมาเมื่อกี้เนี่ย
ผมไปคล้องกันนู่น
ปั่น
เนี่ย เอาไก่
ไปปั่น
นี่นี่ไม่กิน
ไม่กินช่วงให้ก่อน
ฮะ เดือไปได้
ไป
เอาไปด้วยนะ
เสร็จแล้วเนี่ยฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะไปไปรอ
เอาไก่ไก่เอานี่ไป
อะไรรอด้วย
ดูมันไป
อย่าเดิน
ใครไปถ้าไปต้องเกาะผ่านไปแล้วผมว่า
ไปด้านหน้า
โอเคครับจบแล้วฝนมาแล้วแค่นี้เด้อ
เอาละขึ้นมาขึ้น
พ่อแม่พี่น้องไปเลยครับไปเลยเดี๋ยวผมเดินไป
ขึ้นไปละ
ฮะ
ขึ้นรถไปแล้วขึ้นไปหลังเลย
ได้ได้ได้
ไปนะ ไปด้วย
ได้ รถโดยสาร
เที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้าย ขบวนรถด่วนเที่ยวสุดท้ายไป
เดี๋ยวบ่ายนี้จะเดิน
แม่เนี่ย
โอ้ยน่ะ
จะทิ้งน้ำหก
ไอเด็ดบาทจะเยอะแล้วไอเด็ดนี่จุกมันวิ่งตลาดยางโอ้ แต่ว่ามันไม่มีต่อใครแน่อยู่
ครับเขาไถกันน้ำมันมดวันละพันอ่ะวันนี้มดพันสี่นะน้ำมันอ่ะ
โอ้มันเหนียวมันหนืด
นั่นแหละ
อันนี้หมดพันกว่าเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย
เออพันเอสอ่ะวันนี้
วิ่งน้ำมันซื้อวิ่งไปซื้อน้ำมันรอบที่สองมาเมื่อกี้
มันมันมันเป็นก็ดินเหนียวดินมันหนืด